มาวันนี้ของเข้าใหม่ครับผม Shark Racing Superbike เดี๋ยวเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนี่ winglet ข้างรถ CBR 650F ชิ้นนี้ มี 2 แบบนะครับ มีแบบลายคาร์บอนแบบนี้แล้วก็แบบสีดำแบบนี้นะครับ นี่ ของใหม่เลย แล้วก็มีของ R7 นะครับ winglet ข้างรถ นี่ของ R7 เราก็มีนะครับ ใครสนใจนะครับกำลังหาอยู่เรามีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้พิเศษเลยงาน pure คาร์บอนแท้นะครับของ ZX6R นะ นี่ให้ดู สวยๆแบบนี้ติดข้างรถ winglet เฟี้ยวๆเหมือนรถแข่ง แล้วก็นี่การ์ดหม้อน้ำนี่มีสองสี สีนี้กับสีดำนะครับ ZX6R แล้วก็อันนี้ ZX6 เหมือนกัน อันนี้ของ CBR 650R ใครเพิ่งซื้อใหม่ มีของแล้วนะครับการ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้ชิวหน้าของ CBR เข้าแล้วนะครับโหนกสูงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงานตัวนี้เป็นงาน pure คาร์บอนแท้ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ใครกำลังหาเข้าแล้วนะครับ ของหมดไปนานเลยชิ้นนี้ แล้วก็นี่ ZX6R มาแล้ว ทรงโหนกๆแบบนี้นะครับ มีข้างบนอีกเดี๋ยวให้ดู มีสองทรงสองสี สี smoke กับสีดำนี่นี่เป็นสีดำโหนกสูงแบบนี้ ของ R7 มาแล้วซิชิวทรง Zero นะครับ นี่หล่อๆแบบนี้เลย ใครขี่ R7 อยู่หาอยู่ตัวนี้เลย สวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเจาะลึกให้ดูอีกทีนึงอันนี้ชิวหน้า R7 สีดำเฟี้ยวเฟี้ยวทรง Zero Gravity แล้วก็กันลื่นข้างหางมาแล้วนะครับ CBR 650R อันนี้ใหม่ๆเลย กันล้มหน้าหลัง CBR 650 แล้วก็ใส่ CB ได้ด้วยนะ ตัวนี้กันล้มหน้าหลังพร้อมแกนล้อ ตรงรุ่นนะครับ ตาเกียวให้แล้วพร้อมใส่ตัวนี้ ใครอยากได้ติดต่อมา อันนี้เดี๋ยวให้ดูอุดกระจกคาร์บอนก่อน นี่ CBR อุดกระจกคาร์บอนนะครับ แบบนี้นะครับ หล่อๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ สายถอดกระจกต้องมี อันนี้ ตัวนี้เราเอามาแถมฟรีนะครับ เราไม่จำหน่ายนะครับ ใครอยากได้นะครับ ซื้อครอบถังแถมฟรีครับ ตัวนี้กันลื่นฝาถัง เอ้ย กันรอยฝาถังน้ำมัน ตัวนี้ โอเค สุดท้าย เอ้ย ยังไม่สุดท้าย ครอบแข้งลายคาร์บอนของตัวนี้แต่900ใครหาอยู่นะครับ สวยๆตัวนี้ แล้วก็ของ ZX6R ใครหาอยู่นะครับ กันล้มแปะกันแข้งเครื่องเป็นรอย ต้องตัวนี้เท่านั้น ซ้ายขวาครบชุด อันนี้กันล้มมาแล้ว CBR 650R นะครับ ปี 21 ถึง 23 นะครับ ใครเพิ่งซื้อรถใหม่หากันล้ม ผมมีแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นประมาณนี้ อุปกรณ์ครบ พร้อมติดตั้งนะครับ ติดตั้งฟรีนะครับ เข้ามาหน้าร้านได้นะครับ เก็บคืนก่อน นี่เลย ตัวนี้ ต้องตัวนี้เลย ท้ายสั้น ใครหาอยู่ มีของแล้วนะครับ 2021 2023 รถใหม่ๆ หาท้ายสั้นใส่ไม่ได้นะครับ เรามีแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบโชว์แล้วรีวิวให้ดูตัวนี้ นี่ อันนี้ นี่ขาตรงรุ่นนะครับ มีในชุดเลยตรงรุ่น ต้องใช้ของตรงรุ่นเท่านั้นนะ รุ่นเนี้ย ใช้ร่วมกับรุ่นอื่นไม่ได้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ช่องการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์เช่นเดิม ของเข้าแน่นๆนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเจาะลึกให้ดูใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ไม่ได้เลยครับผม